ป่อยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ เนื่องจากบ้านเรานะคะไปถึงที่โอ๊ะป่อย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หาที่นั่งอาจจะลำบากนิดนึง
สวยมาก ไปหาที่นั่งกันก่อนไหม วัดถังทองเหรอแม่ วัดถังทอง วัดถังทองค่ะ
เกือบถึงแล้ว ครับดูสิ เกือบถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้ไปกับทอย พวกเราพาทุกคนไปออกทริปกันค่ะ สวนผึ้งราชบุรีค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงที่พักนะคะ คุณแม่ขอพาทุกคนแวะชมสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของที่นี่ก่อนนะคะ ที่แรกนะคะ เราพาทุกคนมาที่ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ พอดีว่าที่จอดรถด้านนอกนะคะ เต็มเลยค่ะ เราก็เลยเอารถมาจอดไว้ที่วัดป่าท่ามะขามค่ะ วัดป่าท่ามะขามนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับตลาดโอ๊ะป่อยเลยค่ะ จอดรถง่ายค่ะ สะดวกค่ะ เดินไปนิดนึงก็จะถึงตลาดแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ โอ๊ะป่อย เนื่องจากตลาดโอ๊ะป่อยนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ ก็เลยอาจจะมีกฎระเบียบนิดนึงนะคะ อย่างเช่นการทิ้งขยะนะคะ และการไม่สูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ไม่ดื่มของมึนเมานะคะ ในตลาดนะคะ ตลาดแห่งนี้นะคะ จะเปิดให้บริการแค่วันเสาร์อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์เท่านั้นนะคะ เปิดบริการตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกานะคะ ถึง สิบสี่นาฬิกาค่ะ
ทั้งหลายในสยามเหตุไตรลักษณ์แก่กล้าปรากฏนามจึงติดตามคุ้มครองซึ่งของไทย
ไป ไป ไปยัง ไปยัง ไปเลย โอ้ ปลาไปดูน้ำ ไปดูน้ำกัน
ตลาดโอ๊ะป่อย ตลาดเช้าริมธาร ท่ามกลางวิถีชีวิตพื้นบ้านเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของผู้ประกอบการ ชุมชน วัด โรงเรียน และภาครัฐท้องถิ่น ซึ่งคำว่าโอ๊ะป่อย เป็นภาษากะเหรี่ยงค่ะ หมายถึงพักผ่อน ใช้ชื่อนี้เพราะอยู่ติดริมธาร และมีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปีค่ะ ที่นี่นะคะจะมีต้นไม้น้อยใหญ่นะคะ ปกคลุมนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะ เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนนะคะ ที่ตลาดโอ๊ะป่อยแห่งนี้นะคะ ยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหลายอย่างเลยค่ะสำหรับนักท่องเที่ยว เช่นการใส่บาตรริมน้ำนะคะ ก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกานะคะ ถึง แปดนาฬิกาค่ะ เนื่องจากบ้านเรานะคะ ไปถึงที่โอ๊ะป่อยก็สายมากแล้วค่ะ เกือบจะเที่ยงแล้วก็เลยไม่มีโอกาสได้ใส่บาตรตอนเช้าเลยค่ะ เสียดายมากๆเลยค่ะ ตลาดที่นี่ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็สะอาดมากเหมือนกันค่ะ คือทุกคนทั้งนักท่องเที่ยวทั้งแม่ค้าพ่อค้าให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ ในการรักษาความสะอาดค่ะ ที่นี่จะไม่มีถุงพลาสติกเลยนะคะ เอ่อ คือด้วยสายตาคุณแม่ดูและคิดเองนะคะว่าน่าจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ที่ทุกอย่างคือมาจากธรรมชาติหมดเลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการ อ่า เพ้นกระเป๋านะคะ เพ้นเสื้อ เพ้นโอ่งค่ะ เพ้นกระถางค่ะ แล้วก็จะมีภาพวาดของน้องๆนักเรียนนะคะ ที่เอามาแสดงให้ดูนะคะ แต่ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถอุดหนุนน้องๆได้ค่ะ
สวนผึ้งลูกไม่ใช่ขี้ผึ้ง มาดูมาดู ได้เดี๋ยวค่ะแม่โอเค
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
สวนผึ้ง
ไม่สามารถล่องลง
คุณพี่สาวสำรวจรอบตลาดเลยค่ะ ส่วนคุณพ่อก็กำลังวิ่งไล่จับน้องทอยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่จุดตักบาตรตอนเช้านะคะ ก่อนลงไปที่แพไม้ไผ่ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ น้องทอยก็อยากลงมาดูน้ำด้วยเหมือนกันค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมของน้องๆเด็กนักเรียนเหมือนกันค่ะ เป็นการแสดงนะคะของน้องๆค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ
ไป อ่ะไปอ่ะ เออพี่เต้นดูพี่เต้นดูพี่เต้นแล้วพี่รำสวยๆ ไม่หยอดให้หมดเลยอะ ให้ให้หยอดให้หมดเลย ให้หมดเลย
ด้านในนะคะก็จะมีของขายหลากหลายมากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะอาหารนะคะ จะมีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะพาเดินดูคร่าวๆนะคะว่ามีอะไรบ้าง แต่ก็อาจจะไม่ได้เข้าไปทุกร้านนะคะ เพราะว่าลูกค้าเยอะทุกร้านค่ะ แล้วก็ เอ่อ คือน้องทอย คุณพ่อแล้วก็คุณพี่สาวทานยากค่ะ
มาจะกินอะไรป่ะ เออของกินเยอะ
เลยจะเลือกเข้าร้านที่
เราจะกินอะไรนั่นแหละ
ทานได้จริงๆเท่านั้นค่ะ
ข้าวแกงกะเหรี่ยง ก๋วยจั๊บโบราณ คนเยอะเนาะ เดี๋ยวแม่จะพาออกมาซื้อขนมเนาะ
อ่าจะไปดูน้ำต่อไปดูน้ำต่อข้างในครับ
มีติมด้วย
เลยนะลูกแม่ไปส่งไปลงเฟซบุ๊ก
อืมขนม อ๋อ ก็มีแค่ประมาณนี้เหรอป๊า เนี่ย ตรงนี้มีที่นั่งเล่นน้องทอย หนูจะดูน้ำขนาดไหนกันเชียว
มันจะดูแต่น้ำ
อืม
หาโต๊ะดูน้ำปะไหนน้ำครับ ที่คืน ที่คืนจาน
เออ ที่นี่ตรงนี้ตรงที่คืนจานเนาะดีจังเลยอ่ะ กินเสร็จแล้วก็เอาจานเอาชามมาคืนตรงนี้ ป้าเราจะไปซื้ออะไรกินกัน นั่งไหน ลงไปไม่ได้นะครับลูก อ๋อยังเขาไม่เก็บเลย ไปนั่งตรงริมน้ำก็ได้นะป๊าพูดถึงว่า นั่งกินตรงนั้นก็ได้
คนเยอะมากค่ะ แต่ละร้านนะคะก็ หาที่นั่งอาจจะลำบากนิดนึง ตรงที่ว่างๆก็ จะมีแดดส่องค่ะ แดดแรงพอสมควรค่ะ คุณแม่ก็เลยว่าจะหาอะไรที่ทานง่ายๆอะค่ะ
กินอะไรดีนะ
แต่ตอนนี้น้องทอยก็งอแงเต็มที่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าตื่นแต่เช้า
เยอะมาก สวยมาก ไปหาที่นั่งกันก่อนไหม
คุณแม่ลองเดินไปดูอีกสักรอบนึงค่ะ เผื่อจะได้อะไรง่ายๆกลับมาทานบ้างค่ะ
ถังทอง
อ๋อถังทอง
คุณพี่สาวจะกินถังทองค่ะ คุณแม่ฟังเป็นว่าจะกินไก่ทอด
ได้อะไรดีครับ
ไส้อะไร
ถึงกับงงเลยค่ะ
ขนมเบื้องหรือว่าถังทองดี
เอาถังทองเหรออะไร
เอาถังทองก็ได้
เอาถังทองค่ะ
ถังทองใช่อะไรครับมีหวานเค็มใบเตยมะพร้าว
เอารวมเลยไหมเจ๊
เอารวมก็ได้
เอารวมเลยค่ะ
เอารวมนี่คือไส้อะไรกับอะไร
เอา มันมีกี่กี่อันนะคะพี่
สี่ไส้ครับ
สี่เอาตั้งสี่ไส้เลยค่ะ
ได้ครับกลับบ้านหรือว่าทานเลย
อ่าทานเลยค่ะ เท่าไหร่คะ
อ่าหกสิบบาทเดี๋ยวพี่จ่ายด้านนู้นนะจ่ายพี่คนสวยเลย ลูกค้าขำเลยอ่ะ
เขาก็บอกว่าสวยทุกคนเขาเลือกไม่ได้
ได้แล้วครับ ชุดละสามสิบพี่เอาได้เลยดิ เค็มกับหวานนะ
ค่ะเจ๊
ได้ครับ
หรืออะไรอะไรอีก
ทานเลยนะครับ
อืมไม่รู้
ฮะ
อะไรคือปากหม้ออ๋อ
คุณแม่เดินไปเห็นร้านข้าวเหนียวหมูค่ะ อืม เห็นเขาห่อใบตองสวยดีค่ะ ก็เลยจัดสักสองห่อเลยค่ะ
หมูอะไรบ้างอะคะ อ๋อเอาหมูทอดสองกันค่ะ
เอาด้วยเอาด้วย
ค่ะ ไป
ขอบคุณค่ะ
สรุปแล้วคุณแม่ก็ได้ของกินแค่นี้แหละค่ะจากโอ๊ะป่อย สำหรับคลิปโอ๊ะป่อยวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ คลิปหน้านะคะ เราจะไปส่วนไหนของสวนผึ้งนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามไปกับทอย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ